แต่ไฟด้านหลังโดนแล้วอะดิ
มีภาพนะอาจจะ
ด้านหลังกูว่าแล้วต้องมาเสียไม่ได้ต้องมาด้านหลังกูว่าว่าแล้ว เฮ้ยในอุโมงค์เล่นได้นะเนี่ยถ้าเบถ้าแบรีถ้าแบรินเล่นแบบนี้ผมว่าแบริน fight ชนะ fight นี้ว่ะ ผมคิดว่าแบรินชนะ fight นี้ถ้าปืนเขาไม่มาด้านหลังนะผมว่าแบรินชนะ fight นี้
นี่ยังไงครับ
เบอร์ลินเออ กูเรียกแบรินแล้วกัน ไม่เป็นไร แต่ผมมองว่าเสียไม่ได้ถ้ามันเล่นปืนหลังนะปืนด้านหลังก็ไอ้เหี้ยเสียไม่ได้ก็ชนะเหมือนกันนะ คือพูดยากว่ะ คือผมว่าเดี๋ยวเขาล้วงโดนล้วงศพไปด้านหลังชัวร์เดี๋ยว เดี๋ยวรถของของเสียไม่ได้ไปด้านหลังด้วยผมว่า แต่ fight แบบนี้น่าลุ้นครับ fight นี้น่าลุ้น
โคตรนัวโคตรเนียนัวเนียจัดจัด
อืม
แบรินอาจจะชนะก็ได้นะเนี่ย ถ้าถ้าเล่นแบบเนี้ย แต่ fight ด้านหลังโดนแล้วอะดิ
มีภาพนะ
ด้านหลังกูว่าแล้วต้องมาเสียไม่ได้ต้องมาด้านหลังกูว่าว่าแล้วด้านหลังมาเกมเปลี่ยนด้านหลังร้อยเปอร์เซ็นต์
ตีเลยว่า StarTown จะไม่สามารถเอาศพออกได้แน่
ตอนนี้ StarTown โดนกลืนนะแต่คอยดู fight ด้านหลัง StarTown จะมา เอ้ย StarTown จะชนะผมมั่นใจว่า StarTown ชนะถ้าเขา refight หลังกันได้เนี่ย มาแล้วดิกูว่าและไอ้เหี้ยพวกปืน พวกปืนวานอนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพวกปืนวานอน ตาเท้าแดกชัวร์ผมว่า ด้านหลังกืนด้านหลังเกิด ดักกักศพไม่ได้แต่ดาเท้าได้ศพ
เข้ามาจังหวะนี้แล้วดูเหมือนดำจะสามารถ
ดำมาแล้วดิ แล้วด้านหลังโดนโดนกืนต่อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเป็นไง เป็นไง ไอ้สัตว์เป็นไง ไอ้เหี้ย
คืนไปคืนมาเออ
กูเจอมากับตัว เพราะว่าเบอร์ลีนอ่ะเขาไม่ไปเล่นด้านหลังเว้ยเห็นปะ คือคนที่เล่น fight แบบตรงๆมาก่อนอ่ะเขาจะไม่เล่นด้านหลัง นึกภาพปะเขาจะไม่เล่นด้านหลังเขาจะเล่นแต่ตรงเนี้ยตรงหลังกันหน้า แต่ StarTown อ่ะจะเล่นหลัง คือ StarTown แม่งมาแบบแผนนึกภาพปะ StarTown มาแบบแผน แต่แบบคนที่เขาเคยชินกับตรงเนี้ย คือมันมันไปยากเว้ยผมว่า ถ้า fight ตรงๆอ่ะเห็นปะเกือบชนะเห็นไหมถ้า fight ตรงๆเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจะชนะอยู่แล้วแต่ปืนอ่ะมาด้านหลัง เกมเปลี่ยนเลย
เหมือนจะเล่นมีด เยอะนะครับ
ยังไงครับตอนนี้มาครับ
ตีตอส
ใช่เขาชินกับวิธีการเล่นแล้วครับของของ StarTown อ่ะเขาชินเขาชินกับ แบบนี้ แต่ก็น่ากลัวครับแต่ก็น่ากลัวดีนะที่เราไม่เจอเขาที่บ้านไหนเฮียกูก็เป็นสภาพนี้แหละดูทรงอ่ะ
เด็ดตัวละครตรงนี้ฮะยังไงต่อ ลำลำจัด
กูไม่ต่างอะไรจาก เบอร์ลินเลยแล้วกูมาเล่น
อืม
ดีไอ้เฮียที่จับฉลากไม่เจอสัตว์
แต่ก็ยังไม่คืนนะครับยังมียังมีเบอร์ลินเหลืออยู่นะ
อืม
แต่ก็ไม่แต่เสียไม่ได้เยอะมากครับจังหวะนี้ยังไงไม่น่าไหวเลยเปล่าครับเบอร์ลินตรงนี้ฮะโอ้โหโดนรัวๆเซมาอย่างนี้เรียบร้อยครับโดนอินโมเมชั่นไปครับจากทางเสียไม่ได้ครับ
ครับ อืมก็ เรียบร้อยครับต้องบอกเลยว่าภาพโดยรวมเนี่ยเบอร์ลินชุบน้อยฮะถ้าดูจากวิเคราะห์ไฟนะ นะครับเน้นเล่นก็คือโถมทีเดียวตายก็คือตายชุดเดียวจบเลยนะครับ
แต่แต่แต่แมตช์ที่น่าดูรู้ไหมผมอยากดูแมตช์ไหน แมตช์ตอนที่ SMD ไปเจอเบอร์ลิน จริงๆไปเจอที่เมืองเขาผมอยากดูผมอยากดู ผมอยากดูโคตรจริงๆ คือผมอยากเห็น SMD เล่นแบบว่าคือจริงๆอ่ะผมมองว่า SMD อ่ะไม่ยากเว้ยผมมองว่าเล่นไม่ยากเพราะว่าถ้าเบอร์ลินอ่ะ เขา fight แข่งอ่ะเอ้ยหมายถึงถ้าตาเนี่ยเซตเนี่ยเซตไอตอสอ่ะ fight fight แข็งอ่ะหรือว่าทีมคือการเล่นแบบเนี้ยผมจะบอกให้มันเป็นการเล่นแบบ แบบการวางแผนแบบรู้ใจกันส่วนหนึ่งถึงจะเล่นแบบไอตอสเหมือนเหมือน StarTown ได้นะผมจะบอกให้ไม่ไม่ใช่ว่าใครๆมันก็ทำได้นะเว้ยมันต้องเล่นรู้ใจกันวางแผนกันมาแต่ไปเบอร์ลินผมมองว่า StarTown ก็ไม่ไม่หมูอะไม่หมูให้เชือดอะผมมั่นใจนะผมมั่นใจ
มีการที่เสียไม่ได้เนี่ยไปชุบหลายไฟ
ผมมั่นใจว่าไม่หมู
ของเบอร์ลินนะ
ถูกต้องครับเหมือนเหมือนเป็นการแก้เกมของตอตติ
ไม่หมูแน่นอนแต่แต่ผมมองว่ามันเป็นการ fight ตรงอะ แล้วผมมองว่ามือปืนเซตเซตพวกเนี้ยมีคุณภาพแต่ถ้าเบอร์ลินมียากันนะ เบอร์ลินมียากันนะผมบอกเลยไอ้บงไอ้หมึกอะน้ำลายน้ำลายแห้งอะ ไอ้มงไอ้หมึกน้ำลายน้ำลายยืดอะ
เอาชัยชนะไปได้ครับและอุ้มสอนรามโนหนึ่งครับตอนนี้
อย่างมาไอ้แฟมเนี่ยไอ้หมึกเนี่ยไม่มีผลเลยผมเชี่ยทำไมรถมัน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 เฮี้ยอะไรวะน่ะ เอ้ยเดี๋ยว
ทะลุทะลวงครับ อี เอ็ม พีนี่บอกเลยว่าเบรกไม่ทันครับ
รถ เชี่ยอะไรวะ ไอ้ไอ้เฮี้ย
ตอตติชิคาโก้ครับแหมพี่แจวนี่เขามากความสามารถจริงนะไม่ใช่ปะเปล่า
ครับผม
มันมีเนินให้มึงบูทเหรอวะ
อ้าวแล้วดูเหมือนจะเกิดนะอ้าว ยังมีคนเหลืออยู่ครับอย่างดอมโทเนโต้ทอร์นาโดอ่ะขอไป
double clutch เหรอคือเฮียอะไรวะ double clutch จอด double จอด double คือเฮียอะไรวะ trick ใหม่เหรอกูไม่เคยรู้ บูทหนึ่งเจ็ดประเทศกูทำได้ปะ ประเทศผมทำได้ปะ เบสก็ทำหรอหรอ
ศึกในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเบอร์ลินนี่น่าจะเก็บ
ไอ้เหี้ย
เชื่อว่าเบอร์ลินนี่น่าจะเก็บไปแขนเหมือนกันนะ
ของแท้
อ่าเบอร์ลินบอกเลยนะพี่โกเจอแน่ มาบ้านผมเมื่อไหร่คุณซวยแน่แหละ
สวย โคตรสวยแล้วบอกให้นะเล่นกันอย่างนี้บอกเลย
ถ้าถ้าผมวิเคราะห์จากจากเกมนะถ้าผมวิเคราะห์นะ ถ้าผมวิเคราะห์ <coughs> เสียไม่ได้ไปบุก น่าจะชนะ ผมคิดว่านะผมคิดว่านะ ผมคิดว่าถ้าเสียไม่ได้ไปบุกอาจจะชนะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เบอร์ลินจะโดน จริงแล้วผมวิเคราะห์ รู้รู้ป่ะว่าทำไมผมถึงวิเคราะห์แบบนี้ผมมองว่าการเล่นของซาตามันทำให้คนอยู่ในกลุ่มแก๊งของเขาอ่ะเกิดการเข้าใจในการเล่นกันกันที่สูงมากกว่า มากกว่าการเล่นแบบคลาสสิกแบบผม นึกภาพป่ะครับการเล่นแบบแบบแฟมเนี่ย คือมันมันมันแค่ fight ตรงนั้นอะ คือจบ แต่ของเขาอ่ะมันมี fight แยกที่หลากหลายแล้วผมมองว่าการที่เขาทำแบบนี้ได้อ่ะ มันเกิดเกิดจากการการเล่นบ่อยแล้วก็เกิดจากการเข้าใจกันนึกภาพไหมครับ มันมีหน้าที่ที่ที่มันเยอะมากอ่ะและการแบ่งหน้าที่กันมันผมมองว่ามันเอาไปประยุกต์ใช้กับคลาสสิกได้
ไปเยือนเบอร์ลิน คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหก เมษายน
ใช่มันมันต้องใช้ sense เกมด้วยใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันต้องใช้ sense sense เกมด้วยครับมันใช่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 ถูกต้องถูกต้องมันต้องใช้ sense เกมด้วยการการการ fight กันแบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่แผนอย่างเดียวนะมันมันขึ้นอยู่การ sense เกมของของแต่ละคนด้วยครับ คือผมมองว่าไอไอรูปแบบเนี้ย มันเป็นรูปแบบที่ ผมน่าจะชอบหมายถึงวิธีการเล่นเอาตัวรอดอะหมายถึงเอาตัวรอดที่ที่หลากหลายอะนึกภาพไหมครับ มันเอาตัวรอดได้ได้ได้เยอะซึ่งซึ่งผมน่าจะเล่นได้ เพราะว่าผมมันเป็นคนที่เล่นเกมแล้วผมเอาตัวรอดเก่ง
แฟมิเลียดาวทาวเบคอนเบอร์ลิน เอ ดี เค หรือว่าบิวเวอร์
ซิกซิกคิดเลยเอาศพออกอ๋อเหรอซิกซิกเป็นคนคิดเหรอ
หลุดควยขอไปครับ
อ่า
บัฟ
แผนเยอะซิกซิกอะซิกซิกเขาแผนเยอะครับ
บัฟหลุดอวัยวะเพศ เออบัฟหลุดบัฟหลุดอวัยวะเพศที่บ้านของเบอร์ลิน
ตรง ตรงฉิง
โดนปรับ เดือนนะครับห้าเอ๋อทันทีครับผมต่อหนึ่งคำนะห้าเอ๋อสมมติว่าเสียไม่ได้อุ้มที่นี่ไปห้าห้าประมาณร้อยเอ๋อ
เออ
บัฟหลุด
ใช่ sense เกมได้เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างผมผมเล่นเกมมาเยอะไงครับ ผมเล่นเกมมาแบบแนวแนว survivor ทั้งนั้นอ่ะมันมันรู้ว่าจังหวะไหนควรที่จะหนีจังหวะไหนควรที่จะเล่นจังหวะไหนควรที่จะยิงอะไรประมาณเนี้ย มันมันอาจจะบ่งเพาะตรงนี้มาก็ได้
ในส่วนของหน่วยงานก็ปัจจุบันไม่แน่ใจครับตอนนี้หน่วยงานมีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจำกัดสล็อตไว้อยู่ที่ห้าสิบครับผม
แอล เค เหรอผมมองว่า แอล เค กับผมอะแค่วัดไฟกัน ถ้าผม ไปเล่นในแฟมแล้วอะผมมองว่าหรือว่าไปไปซัมเมอร์ซัมเมอร์มีอุ้มเปล่าผมไม่รู้อะแต่ถ้าเป็นเหมือนแฟมก็แค่ว่าใคร fight แข่งกับกัน เพราะเพราะการอุ้มอะผมมองว่าง่าย ง่ายหนึ่งเพราะว่าอะไรตอนนี้ตำรวจมันสามสิบห้า อย่าลืมลดเวลาเหลือสามสิบนาที ลดเวลาเหลือสามสิบนาทีเท่ากับว่าเวลาช่วยอีกสิบห้านาที ตำรวจมีสามสิบห้านะแก๊งมีสี่สิบโดนอุ้มสี่สิบคน ซึ่งการที่ช่วยอ่ะ ก็ก็ ก็ก็ยากอยู่แล้วมันโดนลดเวลาไปด้วย บ้านเรามี spike trap หรอโอ้โหเดี๋ยวเนี้ยผมเชื่อได้เลยคนที่เล่นแท็กอะเล่นแท็กนะแม่งเล่นเขาอย่างเดียวเพราะว่าแท็กที่ผมไปลองในแฟมอะโคตรดี ดีดีกว่ารถประมูลอีกดีกว่ารถประมูลเกือบทุกคันด้วย เลี้ยวดีมาก
การพูดคุยกันระหว่าง
เขาน่าจะเล่นเขา
ภาคคือว่าเป็นนักพากย์ให้ให้มันคอนคอน
ไม่ให้มันเงียบเกินไป
ใครเต็งแชมป์หรอ ผมมองว่าไรลักว่ะ ผมมองว่าไรลักเต็งแชมป์ ผมมองว่าไรลักเต็มแชมป์
โกเองนะครับยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
แฟมเหรอแฟมถ้าแฟมตอนเนี้ยผมจะบอกให้ว่าแฟมมาขาดตรงไหน ขาดตรงไปเยือนเขานี่แหละผมมองว่าอย่างเดียวในบ้านเราหรือว่าวิธีการเล่นแบบไฟตรงๆอ่ะเล่นได้ ผมมองว่าแฟมเล่นได้แต่ไปเยือนเนี่ย ประเด็นหนัก ประเด็นประเด็น ประเด็นหนักเลยแหละ คือเราต้องวางแผนใหม่อ่ะปืนปืนเราต้องเปลี่ยนเป็นสิบกระบอกแล้วอ่ะไม่ใช่สิบห้ากระบอกเป็นสิบกระบอกอีกสามสิบลงไฟปืนแบ่งกันห้าห้าคุมโซนอะไรประมาณเนี้ยมันมันต้องเป็นแผนแบบเนี้ย อีกห้าคนไปโซนไปโซนไอ้นี่ไปโซนเหมือนเหมือนตะกี้เนี่ยที่ไปปะไปขอบอุโมงค์เห็นปะที่ เอ ดับเบิลยู ดี เขาแบ่งโซนไปอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้นอันนั้นน่าจะเป็นเซตปืนปืนประมาณสามกระบอกมีไม้มีอะไรด้วยไว้ปิดตัวชุบมีมาชงมาเชอะไรประมาณเนี้ยเห็นปะเขาวิ่งไปชุบเพื่อนกันเพื่อน เพื่อนเกิดเพราะมีปืนค้ำเพราะว่า คือสคริปต์ของของ StarTown อ่ะ เวลาชุบใช่ปะ จะกดคลิกขวาตีได้แล้วแล้วตอนแล้วตอนที่หลอดหลอดเด้งอ่ะ ของแฟมอ่ะมันจะตีไม่ได้มันจะยืนนิ่งบังคับให้เรากดปั๊มยาตอนหลอดที่ชุบมันเลื่อนนะมันเลื่อนจะเสร็จแล้วอ่ะแต่ของสตาร์มันตีได้ผมรู้สึกว่ามันตีได้แล้วแบบว่ามันเหวี่ยงไม้อ่ะกดคลิกขวาเหวี่ยงไม้เหวี่ยงไม้มันก็แทงเราเราก็กดปั๊มยาปั๊มเกาะแต่ของแฟมมันมันจะยืนนิ่งแล้วก็ยอมโดนแทงเลย การชุบมันเลยง่ายครับ ของแฟมมัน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 ชุบอะยาก
เหลืองเย็นๆให้นักพากย์อัดฉีดหน่อย ฉี่ในตู้ฟิต
หวัดดีครับพี่ชาย
อันเนี้ยคนพิมพ์อ่ะชื่ออาร์ต
สวัสดีครับน้องชาย
ใครก็ดูออก พี่โก อืม
มันดูออกง่ายมากนะ